สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อ
อืม สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แป้งเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ อันนี้ก็เดิมก็สิเป็นช่อง เอ่อบ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อเวอร์ชันสองว่าซั่นซะแต่ปัจจุบันนี้สิได้มอบช่องนี้ให้ทางน้องอ้อมเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้ทางน้องอ้อมไปถ่ายว่าซั่นซะ เอ่อไปถ่าย เอ่อตามสไตล์ของน้องนั่นแหละเกี่ยวกับวิถีชีวิตบ่หรือน้องสิไปถ่ายหยังก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า น้องก็ อยากมีรายได้ว่าซั่นซะเนาะ อยากมีรายได้ พอได้ช่วยเหลือแล้วก็จุนเจือ ครอบครัวคือแม่และก็น้องๆอะไรเนาะ มั่นใจบ่น้องอ้อมสิไปถ่ายนี่ YouTube นี่มั่นใจเนาะ
เนาะ
เต็มร้อยบ่ตอนนี้
เนาะ
โดยว่าซั่น คิดได้จังว่าอยากเฮ็ดช่อง YouTube
แบบอันเจ้าของก็ไปเฮียนเงินเฮียนมันก็สิบ่พอก็สิหาทางช่อง YouTube ไปนำแน่
โอ้เงินเฮียนก็สิบ่พอ
โดยเพราะว่ามันเงินใช้ไปเฮียนเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้เดือนละสองล้าน แต่มันบ่พ้อก็เลยหา
โอ
รายได้ทางช่อง YouTube นี่แหละ
โอ้คันบ่มีผู้ใหญ่ support นี่พอแห้งเนาะน้องเนาะ
โดย
แห้ง ตายอย่างเครียดพี่น้องเอ้ยเว้าจังซี่เนาะแต่นี่ก็ยังบ่พอใช้ว่าซั่นก็เลยสิมาหาเงิน เอ่อหรือว่ารายได้เพิ่มเติมทางช่อง YouTube ว่าซั่นซะเนาะจังได๋ก็สู้ๆเด้อน้องอ้อมเด้อ เนาะทางบาลามาเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่า
โดย
อ่าตอนนี้กับผู้ติดตามมันก็ได้พันคนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เวลาและก็ชั่วโมงในการรับชมยังบ่ทันได้ผ่านเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยก็ตามเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้องอ้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ คอยเบิ่งคอยชมเนาะคอยกดไลค์กดแชร์คอยผลักดันน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะน้องใหม่ว่าซั่นซะ สิลงมือเฮ็ดเนาะ อ่าต้องลงมือเฮ็ดอะไรอีหยังก็ดีเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปละสบายดีสบายดี
สบายด
อืม
ี